จักรกฤช พลพลแข้งของขอนแก่นยูไนเต็ดออกมาสวนคืนธีราทรบุญมาทันแข้งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดพร้อมแฉถูกแข้งรุ่นพี่ต่อว่าติดทีมชาติยิงลูกเดียวอย่าแอ็ก จีโอจักรกฤช พลพลกองหน้าของจงอางพยองขอนแก่นยูไนเต็ดทีมในศึกไฮลักซ์รีโวไทยลีกออกมาสวนคืนโกอุ้มธีราทรบุญมาทันแข้งปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดหลังเกมลีกนัดล่าสุดที่ทีมของเขาบุกไปแพ้ที่สนามช้างอารีนาด้วยสกอร์หนึ่งต่อสี่ โดยที่เมื่อคืนนี้อดีตแข้งวิสเซลโกเบและโยโกฮามาเอฟมารินอสก็ออกมาแถลงการถึงจังหวะที่เกิดขึ้นล่าสุดจีโอจักรกฤช พลพลออกมากล่าวว่า ว่าจะไม่ใส่ใจอะไรแล้วแต่ให้ผมได้พูดจากปากของผมบ้างทีมผมถูกยิงโดนนำผมต้องการวิ่งไปเอาบอลมาเล่นผมวิ่งไปขอบอลดีๆด้วยซ้ำผมพูดว่าพี่อุ้มผมขอบอลหน่อยครับแล้วพี่เขาก็มีอาการไม่พอใจใส่ผมที่ผมจะไปเอาบอลมาเล่นแล้วบอลตกลงพื้นเท้าขวาจะเตะบอลสวนขึ้นมาดีนะเท้าไม่โดนหน้าผม ผมก็ไม่อะไรผมก็วิ่งไปเก็บบอลแล้วพี่เขาก็วิ่งมาชนด้านหลังของผมแล้วก็บอกผมอย่าแอกไอ้ติดทีมชาติยิงลูกเดียวอย่าแอกผมก็ยอมรับแบบลูกผู้ชายผมก็เลยพูดด่าสวนพี่เขาไปเหมือนกันครับแล้วหลังจากนั้นก็อย่างที่เห็นเลยครับ ผมถามดีกับคำพูดที่พูดออกมาจากปากคนที่เขายกย่องนับถือคุณมากมายขนาดนี้คุณคิดมันดีแล้วหรือคุณก็มีชื่อเสียงคนยกย่องสรรเสริญคุณเยอะผมรู้แต่การให้เกียรติเพื่อนร่วมอาชีพกับคำพูดแบบนี้มันสมควรไหมครับแล้วหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้เอาบอลไปตั้งเล่นต่อในสนามเดินผ่านผมยังพูดแซะผมตลอดเวลาผมก็ไม่สนใจคุณพูดอะไรรู้อยู่แก่ใจครับ คุณอย่าคิดว่าคุณแน่คุณเหนือกว่าคนอื่นหรือใครผมไม่สนหรอกว่าคุณจะเก่งล้นฟ้ามีหน้ามีตามีคนยกย่องสรรเสริญคุณเยอะแค่ไหน แต่ถ้าคุณไม่ให้เกียรติคนอื่นคนอื่นก็ไม่ให้เกียรติคุณเหมือนกันสำหรับผมไม่ว่าจะพี่จะน้องหรือใครผมให้เกียรติทุกคนคำว่าธีราทรไม่ได้ถูกเสมอไปใครจะสรรเสริญก็สรรเสริญไป หลังจากนี้ผมไม่สนใจหรอกใครจะว่าผมยังไงจะชอบผมหรือไม่ชอบมันก็แล้วแต่คุณจะทัวร์ลงหรือไม่ลงผมไม่สนผมจะไม่อธิบายอะไรแล้วผมขอแค่พื้นที่เล็กๆของผมได้พูดบ้างครับเมื่อก่อนผมนับถือผมเคารพพี่เก่งผมยอมรับผมให้เกียรติพี่แต่ตอนนี้ก็ตามนั้นแหละครับ